มาครับพี่น้อง เดี๋ยวมาพาเบิง All New D-Max Cab เครื่อง สามพัน แน่นะบางคน เอฟ ซี สงสัยว่าไอ้ D-Max Cab ตัวเตี้ยนะเขาผลิตเครื่อง สามพัน มาด้วยเหรอนะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันผลิตออกมา สอง ตัว สอง ตัวเครื่องเว้ยเป็นบล็อกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับบล็อกเครื่อง สามพัน นะเมื่อนี้เดี๋ยวไอ้จะพามาเบิงรีวิวสำหรับแคปเครื่อง สามพัน แล้วแต่งซิ่งด้วยนะมานำเสนอได้ All New ฉลามบกครับปี สองพันยี่สิบ นะตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ได้ต้องแจ้งก่อนนะศูนย์ผลิตออกมา สอง ตัวระหว่าง หนึ่งจุดเก้า กับ สามพัน นะ สามพัน ก็จะได้ความแห้ง ความบรรทุกของหนัก บรรทุกของหนักได้สะดวกสบาย บางคนบ่ฮู้ครับพี่น้อง นึกว่าเครื่อง สามพัน มันผลิตมาแต่หัวเดียว ตอนเดียวนะไม่ใช่นะนะตัวนี้มันมีทั้ง สามพัน แคปแล้วก็ หนึ่งจุดเก้า แคปนะนะเมื่อนี้พาเบิง สามพัน สวยๆ เลขไม้หมื่นโลครับพี่น้อง ชมนะ สามพัน ก็รอได้ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องพันเก้านี่ว่าแห้งแล้วนะ อุ้ยเครื่อง สามพัน มึงก็ต้องบอกถึง
ยังบ่ทันเหยียบเลย
เออแตะคันเร่งแล้วเดี๋ยว หงายท้องหงายใส่ <laughs> แห้งหลาย เออ แห้งโคตรๆนะครับพี่น้องนะอย่าอย่าหัดเอาไป remap remap เด้อมึงเอาบ่อยู่ดอก ขนาดขับเดิมๆนี่ยังจะเอารถบ่อยู่เลย ถ้าสามพัน remap เนี่ยมึงได้หงายท้องไม่ได้บอกก่อนเขาโค้งนี่ได้หงายท้องไม่ได้พี่น้อง อ้าวฟรีดาวครับ ปีแรกงวดผ่อน หกพันเก้าร้อย ไปนะล้อไม้ยางไม้ครับพี่น้องไอเอาเครื่อง สามพัน มาแต่งซิ่งไอเปลี่ยนแม็กเวลให้เลยแม็กยางใหม่เบิกใหม่นะจ๊ะฟรีดาว และที่สำคัญนะแลนหมื่นเดียว โอ้โหนะไม่ขนาดนี้เลขไม่แค่หมื่นเดียวหนึ่งหมื่นสี่พันโลนะก็สมกับรถที่ว่าแลนหมื่นเดียวอยู่เพราะว่ารถรถรถมันแค่ปีเดียวพี่น้องเอออย่าไปแลนหาแสนก็บ่ไหวแล้วกูกูก็บ่กล้าซื้อกันละ <laughs> โอ้ยเหรียญนี่เรื่องหัวเองที่เจ็บท้องมันไม่ได้อย่างนี้พี่น้อง
หิว
ไม่คือมึงพูดแล้วมันก็หัวเราะเองนี่ไอ้โอ้ยก็เลยเจ็บท้องเลยด้วยหัวเราะไอ้ท้องแข็งหมดนะอ้าวนะหมื่นเดียวหนึ่งไม้แท้ฟรีดาวฉลามบกสามพันครับนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาทนะสามพันนะเขาทำมาเพื่อบรรทุกของหนักนะเดี๋ยว เอฟ ซี ที่ใส่งานค่อนข้างหนักเพราะว่าเครื่องพันเก่ามันมันใส่งานหนักไม่ค่อยได้มันจะวิ่งจะรถเปล่ารถอะไรแบบธรรมดาแต่ถ้าบรรทุกของด้วยเขาก็ทำเครื่อง สามพัน มาเพิ่มอันนี้แจ้งสำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่รู้ว่าเออมันทำ สามพัน มาทำไมรุ่นนี้นะแล้วก็เวลา เวลาไอ้ซื้อเวลาสมมุติว่าคุณซื้อรถคันแรกเนี่ยเขาก็จะทำแคปเครื่อง สามพัน มาด้วย บางคนบอกว่าแคปขายของเล็กน้อยนะแล้วก็บรรทุกของหนักได้ด้วย เพราะอะไรบางบางที่บางบางบางที่เขาก็บ่อยากซื้อรถตอนเดียวไปแกง่วแกควายเป็นบ่เขาก็ซื้อรถแคปไปแกง่วแกควายแล้วสงสัยว่าไอ้แล้วรถแคปมันแกง่วแกควายได้ไงนะก็เครื่อง สามพัน ไง แต่เราก็ต้องไปต่อตูดเอาต่อตูดแล้วก็จะมีที่พ่วงเห็นไหมเวลาเขาแกง่วมันจะมีพ่วงมีคือยังรถลากเห็นไหมคือยังรถลากแล้วก็เออพ่วงข้างหลัง แล้วก็เป็นแคปแคปต่อพ่วงอ่าเห็นไหมเนี่ยนะเขาเรียกว่าแคปบรรทุกของหนักได้นะเขาก็เลยทำทำเครื่อง สามพัน ขึ้นมาเพิ่มนะมาเดี๋ยวไปของเครื่องครับนะสามพันแห้งอ่าไม่ต้องห่วงดอกเลี้ยงสุดน้ำมันก็ก็ก็กันแล้ว
หิวหลาย
เออนะมันก็ต้องหิวกว่าเครื่องพันเก้าอยู่แล้วพันเก้ามันเครื่องหน่อยเนาะเออคือยังคนอ้วนคนผอมมันแหละเออตัวใหญ่มันก็ต้องกินหลายเพราะมันตัวใหญ่กินน้อยเดียวเพราะตัวใหญ่กินน้อยเดียว
หอม
มันก็มันก็เป็นไปไม่ได้พี่น้องเออคนตัวใหญ่คือยังเครื่องตัวใหญ่มันก็ต้องกินน้ำมันกินน้ำมันนะแต่ว่าคนตัวน้อยมันก็กินน้ำมันน้อยเดียวเห็นป่ะแต่มันก็ใส่งานหนักอย่างคนตัวน้อยมันก็แบกของได้หน่อยคนตัวใหญ่มันก็แบกของได้หลายเออบ่แม่นว่าไอ้เครื่องใหญ่กินน้ำมันเครื่องบ่เออกินน้ำมันเครื่องนะเครื่องมันพังแล้ว <laughs> ไอ้เนี่ยต้องแข็งแล้วกูอ่าขายขายขายอ้าวฟรีดาวครับพี่น้องปีแรกงวดผ่อนหกพันเก้าหลังจากนั้นผ่อนหนึ่งหมื่นฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนทุกอาชีพจบศูนย์บาททุกค่าใช้จ่ายจบศูนย์บาทแม็กใหม่ยางใหม่เอาไปหล่อเอาไปจวดเอาไปทำกินนะสั่งจองผ่านออนไลน์ add ไลน์ที่หน้าไลน์ add เฟซบุ๊กยูทูบหรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้เอ้าช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องวัยรุ่นแก้ว